สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของมันนะครับผม คลิปนี้เราจะมาแต่งหน้าไม่รู้ว่าจะแต่งเป็นอะไรเหมือนกันแต่เราจะมาแต่งเฉยๆกันแหละครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวมันจะลองแต่งเป็นเมคอัพดูนะครับว่าเราจะแต่งได้เป็นลุคไหนเดี๋ยวหัวข้อคลิปมันจะขึ้นให้เองเลย โอเคนะครับเราไปแต่งไปเลยเดี๋ยวมันขอเอาแปรงจุ่มน้ำก่อนนะครับมันจะใช้เป็นตัวนี้นะครับนี่มันเป็นตัวที่มันใช้ทาสีหน้าเดี๋ยวน่าจะลองทำดูว่ามันจะได้ไหมมันเป็นแป้งที่สำหรับชุบน้ำนะครับมันจะลองแต่งเล่นเฉยๆดูว่ามันจะได้ไหมน่าจะปล่อยให้มันแห้งก่อนนะว่ามันจะรอดหรือไม่รอดยังไงกันนะครับเดี๋ยวเรามาทาแล้วให้ปล่อยไว้ให้มันแห้งก่อนนี่นะฮะเป็นหน้าที่แห้งแล้วแล้วเราจะมาแต่งหน้าต่อกันเลยนะครับตัวเดี๋ยวมาจะขอแต่งเป็นเอลนะครับว่ามันจะทำได้หรือไม่ได้กันเราไปชมกันเลยครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับมันจะใช้เป็นแป้งก่อนที่ให้มันลงให้มันขาวๆเพิ่มขึ้นนะครับขาวพอยังไม่ขาวพอเราก็ต้องปัดให้มันขาวกว่านะครับผมขาวพอแล้วมันจะใช้เป็นอายแชโดว์สีแดงนะครับนี่เลยอายแชโดว์สีแดงทารอบเปลือกตานะครับนั่นเป็นคนหนังตาเยอะนะครับมันก็เลยจำเป็นต้องทาให้มันโตๆขึ้นนะครับนี่เลยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมน่าจะทาออกมานอกเปลือกตาเลยนะครับเพราะว่านวดหนังตามันเยอะนี่เลยนะครับเรามาเอาอีกข้างนึงกันนะครับนี่เลยนะครับผมต่อไปนะฮะเดี๋ยวมันจะมาทำดังก่อนนะครับดังมันจะใช้ตัวนี้นะครับดังน่าจะร่างโครงสร้างให้มันดีๆนี่นะครับเป็นโครงสร้างดังก็หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้กันนะครับผมดังแบบนี้เลย จากนั้นนะฮะม่อนจะเขียนคิ้วนะครับม่อนจะใช้เป็นคิ้วสีอะไรไม่รู้น่าจะใช้เป็นคิ้วสีชมพูนะครับไม่รู้ว่ามันจะติดไหมนี่ฮะนอกจากเอาแปรงตัวนี้แล้วกันจากนั้นนะฮะม่อนจะใช้สีเข้มเบิร์นขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับคือสีที่มันเข้มขึ้นกว่าสีชมพูก็คือสีม่วงนะครับนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยโอ้โหเอวมากจากนั้นนะฮะม่อนก็จะมาทำให้มันมีแสงมากยิ่งขึ้นนะครับโดยใช้ glitter นะครับนี่เป็น glitter ตัวสีสว่างสว่างนี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับผมโอเคครับเรามาทาลิปกันก่อนนะครับว่าเราจะใช้เป็นลิปตัวสีแดงหรือสีอะไรดีน่าขอเป็นลิปตัวสีแดงละมั้งเดี๋ยวเราไปพบกับช่วงที่แต่งตัวเสร็จแล้วกันเลยนะครับไปฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ม่อนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับบาย